สวัสดีพี่น้องมากินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อ แลงเย็นเย็นๆเด้อพี่น้องมันเป็นแรงอีหลี <laughs> แรงเย็นเย็นๆแรงตอนสี่โมงห้าโมงบ่ตอนนี้ <laughs> ปิ้งเป็ดเด้อพี่น้องเด้อปิ้งเป็ดแล้วก็ลูกซีน ของลูกสาวผากมาแต่อเมริกาพุ่นละ ให้ นี่ก็แจว ลูกซีน แจวน้ำปลา มามากินกันพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยเด้อพี่น้องเด้อทั้งต่างประเทศ กินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวนำแม่จ้อยเด้อพี่น้องเด้อ
มีลูกชิ้นปลานี่ลูกชิ้นปลาลูกสาวฝากให้ อันลูกชิ้นเนื้ออันนี้นะ มากินกันเด้อ มามาเพื่อนทางเมืองนอก แล้วก็เพื่อนทางประเทศไทยมากินข้าวนำกันเด้อ มาเด้อลูกสาวทางเมืองนอกลูกสาวทางเมืองไทยมากินน้ำแม่เด้อ เท็กซาลี่แม็กกี้คิม เขาเมื่อยเลยเด้อปิ้งเป็ดเด้อ เป็ดอันเซียวไม่ม้อนเอาไห้โตหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยคืนนี่สาวหลาให้เดือดแปลงกินคืนนี่กับทะเบิ้ล
สบายดีพี่น้อง
กับทะแตก สุเพิ่นกินเดือดแปลงคืนนี่
กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวแบบบ่ได้กินข้าวเที่ยงดอกกินข้าวแบบ ตอนแลงเลย
กินตามแต่เช้าของกับพักกันนอนแอมพี่น้องเมื่อย เพลียเมื่อยแห้ง ลุกมากก็ อาบน้ำมาเถอะปิ้งเป็ดกินก่อนหน้าวะ สาวหลาเพิ่นเค็ดเลือดแปลงกินเมื่อคืนเนี่ยทะเบิ้ลทะแตกสุเพิ่นกินเมื่อคืนนี่ แม่มอนไม่ได้กินข้าวแรงเลย มาเหือนอนเลยกินสินดาด <laughs> กินสินดาดมากอีมก็บ่นั่น นอนนางนุชกับเมื่อนอน ฮอดบ้านแล้วเด้อนางนุชฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดเฮือนแล้ว เสร็จมาบอกแม่เมื่อกี้นี่ฮอดบ้านแล้วเด้อแม่เอ้ยเพิ่นว่า กินข้าวนำแม่เด้อนุชเด้อ มาซ้อนเด้อเป้ามันเด้อ ปิ้งเป็ด ข้าวจากเมื่อว่าสิปิ้งเป็ดมื้อเช้านี่นางนุชบอกบ่บ่ปิ้งอีแม่กินตำนี่ก็พอแล้วเพิ่นว่า บ่ปิ้งดอกข้าวจากเมื่อเพิ่นว่า ก็เลยบ่ได้ปิ้ง บ่เลยบ่ได้กินจับปิ้งเป็ดน่ะ ฮอดบ้านแล้ว บ่าววันเพิ่นเอาข้าวเปลือกให้สามสอบ แล้วก็มาสีไม่ลงสีให้พอดีได้ได้ข้าวสารหกสิบโล เอาเมื่อกินพี่น้อง แล้วข้าวให้ร้านเพิ่น ไม่ลงเพิ่นก็สีให้ ไม่ลงสีข้าวเจ้าให้อีกเศร้าโล ให้ลูกสาวเพิ่น ดีใจนำฮอดบ้านเทิงเฮือนเลยแม่หมอนก็ดีใจลูกฮอดเฮือนน่ะดีใจละ ย่านว่าเขาล็อกดาวน์บ่ให้กลับบ้าน <laughs> ยังฮอดเฮือนอยู่นี่นะเพิ่นก็ยังให้เมือ เขางดแต่แต่บ่ให้โดยสารแล่น เท่านั้นดอกพี่น้องอยู่พี่น่ะ โดยสารไปแข้งนั่นแข้งนี่น่ะ เขางด บ่กินบ่นางจ้อย คันสิกินก็เป็นโซ่ใหม่เด้ออย่ามาโซ่นะนี่ให้เบิ่งได้บ่อยากเห็นได้ เออ เออขอบใจ มาสักเครื่องจ้อยมาสักผ้า ปีใหม่ปีใดหันเอาเป็ดให้กินคูปีไม่ลงอะเสียแม่มอนน่ะ มันแม่นว่าหาสิหักแพงกันมื้อนี้มื้อวานเด้อพี่น้อง หักกันตั้งแต่ เป็นวัยรุ่นพุ่นล่ะเป็นหมู่เป็นคู่กันแต่พุ่นล่ะ จนเฒ่า บ่เคยห่างกันเจ็บเป็นเอ็นอุ่นในเบิ่งตลอดแม่มอนเป็นอุบัติเหตุแข้งหักนี่ มีแต่แม่ลงเบิ่งแม่มอนเด้อ ข้าวน้ำสามปลาเงินทองของอยู่ของกิน ซื้อมาให้กิน แล้วจบ
หาไปสีแล้ว
โอ้ลืมกินกินก่อน กินเลยพอลืมกินเลยนะ มื้อหน้าซื้อเฟอมาเฮ็ดกิน กินบ่ ซื้อเฟอมาเฮ็ดกินเลยเสร็จเฟอสู่กิน
ยังทุกสิ่งอย่างที่หมดละ
แซ่บพี่น้อง ลูกชิ้นแซ่บแซ่บ เบิ่งลูกชิ้นปลาก่อนบัด ลูกชิ้นปลาขาวๆนี่ ลูกชิ้นหมูนี่
แดงๆคือหมู
อืมเรื่องลูกชิ้นหมู ฝากมาให้สิบสองถุง ให้ตะวันถุงหนึ่ง ให้นางอ้อยถุงหนึ่งให้นางบายถุงหนึ่งให้ร้านอยู่บ้านฉันเองค่ะ ให้แม่ลงสองถุง ให้เสียไปหมอนสองถุงลูกชิ้นนี่ ปันกันกิน แอน่ะกินอยู่นี่นางแอนางจ้อยกินอยู่นี่ บ่ได้เอาเมื่อ มากินมากันมีหยังก็กินอยู่นี่ เอาเมื่อก็มีตู้เย็นใส่ ไปอย่างนี้อยากให้มาเฮ็ดกิน ไว้ในช่องผิดนะ
กินน้ำพี่น้อง อยากให้
น้องหลาวจะไปใส่บ่ได้มาโทรก็บ่ติด อยู่เฮือนเหมือนไปครับ เดี๋ยวซื้อคนต้องให้หลายเถอะ ปิ้งเป็นน่ะก็เปิดอะไรเฉยๆนะคะเปิดธรรมดา
อืม อืม
ไปไล่กับเมื่อย นั่งรถไปเรื่อยกับเมื่อย มาเลยเอะแหละ เมื่อยแหละเมื่อยเอะแหละ เมื่อยตลอด
ดอกง่ายนี่ เป็นดอกอยู่เหือน ไม่ใช่เลย
โอ้ก็เป็นดอกไงยามมันยามมันดอก หมูกูน่ะก็เหิมนะ มันน่ะตำหุงเหิมกินกับลูกศิษย์ ข้าวปุ้นก็ย่างอยู่ในจานนะ ไม่ได้เข้าตู้เนี่ย ซึ่งคือเพิ่นสิตก ห่างหายไปเลยได้พี่น้องเอ้ย บ่ตกแล้วล่ะ
ก็ตกหม้องอื่น
ตกหมองอื่นแล้ว
หม้องนี้บ่ตกแล้ว
อืม ตกในหมองอื่น แกนข้าว มาข้าวนี่ใช้ช้อนติ๊บเดียว มันร้อนหลายกินข้าวก็บ่แซ่บ รีบจิบจับ นางนุชเพิ่นลืมจอกน้ำเพิ่นได้นี่ จอกน้ำมาถือมาแต่เฮือนเพิ่นได้นี่ ถือเมื่อเลย
เอ้ยอิ่มแหละ
กินน้ำนี่แซ่บแซ่บ กินลิ้นโลดบ่อยากข้าวก็กินลิ้นโลด
ดินได้ปะ
กินโลด นี่กินลิ้นโลด บ่อยากข้าวก็กินลิ้น
หนึ่ง
กินข้าวบ่เลือดแปลงคืนนี่
บ่ได้กิน
บ่ได้กิน เจ้าบ่ได้กินเลือดบ่
เองบ่มักแล้วเหรอ
กินแต่ปิ้ง
แต่เบิ่นเฮ็ดกะกล้ามคักอีหลี
กลับกลับลง
เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
หอดแล้วพี่น้อง
เมื่อยแฮงพี่น้องนอน
นอนอยากนอนแฮง
อืมอยากนอนแฮง เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมผักช่องสาลีตาแว่นยายสอนพาเพลินสัญญากินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย